ลูกพี่ไปมารอบแล้วเหรอไปถึงไหนมาข้างบนนะ แล้วพี่จะจะอีกรอบนึง พอแล้ว <laughs> เนี่ยลูกพี่บอก เดี๋ยวกี้เดี๋ยวกี้ผมถามลูกหาผมถามว่าพี่ไปถึงข้างบนแล้วเหรอถึงแล้ว พี่เอาอีกรอบเหรอไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่ไหวพี่เหนื่อย ลูกหาบอก ผมแค่รอบเดียวก็จะตายแล้ว
อันนี้ถอด
โอ้โห เขามาหาเห็ดหรือว่าไงครับ ข้างบนมันมีเห็ดหรือว่าไงครับ เห็ดถอบเห็ดถอบอะ <laughs>
ร้อน
ตอนเช้านี่โหแฟนตาซีนะครับใส่มาเต็มยศ ตอนนี้เริ่มถอนแล้วนะครับ
ร้อนค่ะร้อน
ร้อน กับเหนือกระบอกมันเริ่มฮ้อนแล้ว
ร้อนแต่ตอนเย็นๆค่อยว่ากันอีก
เลดี้อุดว่าไงครับ
เหลือเยอะ เหลือเยอะอย่าย้ำ
เหลือเยอะ เส้นทางอ่ะ
อย่าย้ำ
เป็นกำลังใจให้กับเลดี้อูดนะครับเพราะว่า คลิปนี้เขาตั้งใจจะมาถ่ายรูปกับกับกับต้นอะไรนะกับต้นอะไรนะคะ ต้นอะไรนะคะ
เมเบิลแดง
เอเอแอปเปิล
เมเบิล
อ๋อต้นเมเปิลไป เขาอยากเห็นเหลือเกินเขาบอกใบเมเปิลเมเปิลเนี่ยมันเป็นยังไง เลยต้องเดินทางมาถึงจังหวัดเลยครับ เฮ้ยทำไมขาสั่น
ไม่เดินต่อ
ไม่สั่น
นวดไหมนวดไหม
ไม่ต้อง
พอเอายามานะ
เรียบร้อย
ไปแล้วครับ
ไปไปกันเถอะ
ไป พร้อมครับลุยต่อ ผมคิดว่าหลายๆท่านนะครับถ้ากลับมาดูคลิปที่ผมถ่ายเอาไว้ในเพจผมนะ เขาจะได้เห็นสภาพของตัวเองครับ นี่คือความชันเดี๋ยวหลบก่อน เราต้องหลบให้เส้นทางลูกหาบนะครับ เราจะไม่บังลายเขา โอ้โหแม่เจ้า ข้างบนนะครับ ไอ้นี่ซ้ำที่หนึ่งยังไม่ถึงนะครับไอ้ที่เขาเรียกว่าซ้ำแหกอะ <laughs> เออเว้ย มันแหกจริงๆเว้ย นะครับเป็นกำลังใจครับให้กับผู้กล้าทุกๆท่าน พี่ไปตามดูคลิปผู้พี่นะในเพจผมนะต้อมกระชายดำไปพิมพ์นะครับ ต้อมกระชายดำ ดี เค ดี เราจะมาดูว่าฉันเป็นยังไงบนภูกระดึง นี่ครับ
เหนื่อยมากค่ะทุกคน
เป็นกำลังใจ ให้กับผู้พิชิตนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจนะครับมาทำคลิปเก็บเอาไว้เลยนะครับสำหรับภูกระดึงนะครับ เก้าธันวาคมนะครับ อือหือ ซะ นี่สดครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปกันละเดี๋ยวผมบังไลเขา อ่าผมรีบไปก่อน อันนี้นี่เนาะครับรวมรวมร้อยโลนะครับเจ็ดแปดสิบนี่แหละแบกขึ้นมากันนะ เดี๋ยวผมให้ดู ดูพี่เขาแบกนะครับ นี่นะครับ โอ้โห เนี่ยครับสเต็ปการย่างนะครับ ดู โอ้โห นี่ครับ นะ ถ่ายเอาไว้ให้กันดูนะครับ สำหรับภูกระดึงอันนี้คือทางขึ้นนะครับ ส่วนที่กำลังไต่ขึ้นมาอยู่หลังผมนี่ นู่น นี่กำลังตามมา ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ เพราะว่าถ้าเกิดเดินไวตะคริวจะเล่นขาครับไม่ต้องรีบ
ไปไปไม่ถูกไปไม่ถูก
นี่ โอ้โห
ฮะยาแปดสิบเอายาดมให้พี่ อายไหม
เดินทางขึ้นมาถึงแล้วครับ ซ้ำที่หนึ่ง ซ้ำแหก เรดิโอต ซ้ำแหกอยู่ไหน แหกก็ยัง นี่คือ <laughs> นี่คือผู้พิชิต ซ้ำที่หนึ่งครับซ้ำแหก เรามาดูเขาอาการแหกมันเป็นยังไง นี่นะครับซ้ำแหกครับ เรดิโอมาถึงแล้วนะ ที เค ดี Enduro Thailand ครับกับ เรดิโอ
แน่นอนค่ะ
ซ้ำแหก รู้สึกว่าเมื่อกี้เราเริ่มเดินพร้อมกับลูกหาบนะครับ แต่รู้สึกว่าเรามาถึงพร้อมกับลูกหาบ <laughs> ดู ขนาดลูกหาบก็แบกนะครับ ห้าสิบโลแปดสิบโลครับ ขอต้อนรับสู่ซัมแฮกครับ ภูกระดึง เก้าธันวาคมนะครับ สุดยอดครับสุดยอดมาก นี่ผมตามถ่ายมาตั้งแต่ตอนข้างล่างเลยครับสำหรับลูกหาบ ใครยังไม่เคยมาเชิญสัมผัสครับซัมแฮก ก็ สุดมาก ผ่านไปแล้วนะครับซ้ำที่หนึ่งครับ หลบให้ลูกหาบด้วยนะครับ ซ้ำแฮกถึงแล้ว มาครับจากนี้ไปกับเซลฟี่ครับ ซ้ำแฮก
แหกไหม
<laughs> หอบแหกเลย อ่ะจุดที่หนึ่งนะครับซ้ำแฮกครับ จุดที่หนึ่งนะครับสำหรับนักเดินทาง ซ้ำแฮก ขึ้นมาถึงกันแล้วไปเราไปดูกันครับซ้ำแฮกมันมีอะไร เห็นแต่ในคลิปครับ วันนี้มาดูของจริงซะหน่อย แล้วก็ถ่ายเก็บไว้ นะครับบรรยากาศซ้ำแฮก ดูดิมีอะไร ตอนนี้เลดี้อูดนะครับหาย ไปตรงไหนสักที่หนึ่งในซ้ำแฮก ป่ะบรรยากาศครับอ่าเจอแล้วครับ เขาบอกว่ามาซ้ำแฮกต้องกินอะไรต้องกินแตงโม แตงโมซ้ำแฮก มาแล้ว เขาบอกว่าแตงโมซ้ำแฮกเย็นนี่ โอ้โห จัดชุดใหญ่ ฮะ
มีน้ำกระท่อมด้วย เย็นเย็น
นี่แป๊บนึงนะครับ มาซ้ำแฮกนี่ผมบอกไว้แล้วสองร้อยยังต่ำต้องออกกระเป๋า
ไม่
<laughs>
สปอนเซอร์เย็นๆมีข้าวมีนะคะ
หวานมาก สลัดซ้ำแฮกไป
ไปเราจะไปนั่งข้างหน้า
เรดิโอเรดิโอบอกว่าฉันจะลุยต่อละ
ไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวเราจะไปดูไอ้ข้างหน้ามันเป็นซ้ำอะไรครับไป กินก่อน บรรยากาศนะครับซ้ำแฮก เก้าธันวาคมครับ อืมพวกบังลูกตัวบัง เมื่อกี้นะครับพี่โลหะบอกว่าซ้ำแฮกคนเยอะพอแล้วนะครับเขาบอกว่าไปกอซางเลยป่ะ เดี๋ยวเราไปดูครับไอ้กอซางอะที่ว่ามันเป็นยังไง เริ่มเดิน ไปออกจากซ้ำแฮกแตงโมซ้ำแฮก เราจะไปกอซางครับกอซาง กอซางมันมีอะไรครับ โอ้โหไปเดินทาง ตอนนี้นะครับเราอยู่ซ้ำแฮกนะครับ ก็ได้กินแตงโมหวานไปแล้ว ต่อไปนะครับเขาเรียกว่ากอซางมั้งไม่รู้พูดถูกป่ะ ไป ต่อไปครับพอยที่สองครับ กอซาง เริ่มออกเดินทางครับ นี่ครับบรรยากาศเลยครับ ซ้ำแฮก ซ้ำแฮกนี่ มีร้านค้าเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับของเย็นๆหวานๆ นะครับมีเสื้อ นะครับ อันนี้คือบรรยากาศซ้ำแฮกนะครับ นี่ครับซ้ำแหกมีหมวกนะครับ มีชุดเยอะแยะมากมาย มีรองเท้าด้วย เห็นไหม
เพิ่มไหมคะคุณถุงมือเท้าจากคนละครึ่งได้โอนได้จ้า
อันนี้ลูกผสมได้แล้วเลย
เลยจากจุดนี้ไปเราจะเริ่มแล้วนะครับ
น้องต้องผสมนะคะ ผสมกับตัว
นี่ครับ เราจะไปต่อเลยนะครับ เขาเรียกว่ากอซางใช่ไหม ก็จะไปทางป่านะครับ เริ่มลุยป่าอีกรอบ นู่นแล้วครับ มาเลดี้อุด มาพร้อม ป่ะสามกอซางเชิญ